สวัสดีจ้า สาวสกลพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกแล้วเด้อจ้ะ แนวกินมื้อนี้ก็คือขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะ เครื่องแกงของเราก็จะมีข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ เราจะใส่เครื่องแกงทั้งหมดนี้ลงไปต้มในน้ำเดือดเลยค่ะ เพื่อให้เครื่องแกงของเราสุกและมีกลิ่นหอมเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกลงไปด้วย พริกในที่นี้สาวสกลใช้ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ส่วนเนื้อปลาในวันนี้ก็จะใช้เป็นปลาจาระเม็ด เพราะว่ามีอยู่ในตู้เย็น <laughs> ใส่ลงไปต้มพร้อมกับน้ำเครื่องแกงเลยค่ะ เพื่อให้ปลาของเราสุกแล้วก็น้ำเครื่องแกงก็จะกลมกล่อม หลังจากนั้นพอสุกก็จะแกะเนื้อปลาและเครื่องแกงนั้นมาโขลกรวมกันนะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าตำนี่แหละ ตำให้มันละเอียดให้เข้าเนื้อจนได้เป็นสีออกมาแบบนี้เลย ว้าว สีสันน่ากินมาก พอเครื่องแกงของเราและเนื้อปลาละเอียดแล้ว เราก็จะควักลงไปใส่ในน้ำต้มที่เราต้มปลากับต้มเครื่องแกงครั้งแรกนั้นนะคะ น้ำก็จะนัวแล้วก็กลมกล่อมมากเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งต้มปลาแล้วก็ต้มตีนไก่ลงไปด้วย แล้วเราก็มาปรุงเลยค่ะ ขั้นตอนการปรุงสาวสกลใช้น้ำตาลมะพร้าว สองช้อนโต๊ะ ใช้น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน ส่วนผสมจะเท่ากันนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือผงชูรสค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมเลยค่ะพี่น้องเป็นอันดับสุดท้ายเนาะ อ๋อ ลืมลืมลืมใส่เกลือจ้ะ ต้องใส่เกลือเพื่อให้รสของเราแบบเข้มขึ้นมาเนาะ นัวลึกขึ้นมาค่ะ นี่ได้แล้วหน้าตาออกมาว้าว น่ากินมาก ตีนไก่เปื่อยๆเด้งๆเลย ตักราดเลยค่ะพี่น้อง ราดในขนมจีนเลย วันนี้สาวสกลขอเบิ้ลขนมจีน triple สิ สามหัวเลย <laughs> ชอบมากก็ใส่มากค่ะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วก็ตักเครื่องปรุงเครื่องแกงของเรา ไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงที่เข้มข้น ตีนไก่อวบๆ ก้อนเลือดแน่นๆ นิ่มๆ โอ้โห ราดน้ำลงไปฉ่ำๆเลยจ้า อุ้ย เห็นแล้วก็ยังน้ำลายไหลอีกรอบนึง <laughs> ผักของเราก็จะมีทั้งหมดหลายอย่างเหมือนกันนะคะ มีกะหล่ำ มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็มีใบแมงลัก ได้แล้วจ้าเพื่อนๆ ไปกินกันเลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆอีกแล้วด้วยจ้า มื้อนี้สาวสกลมาพบพ้อกับพี่น้อง ด้วยขนมจีนน้ำยาป่าอ่าสาวสกลตำเองเด้อจ้ะเฮ็ดเครื่องแกงเองต้มเองต้มปลาเองตำเองเนาะอยากกินข้าวปุ้นเออถ้ามื้อใดว่างนะสาวสกลจะเฮ็ดได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะต้มปลากว่าจะตำเครื่องแกงแบบเนี้ยแต่ว่าถ้ามื้อใดบ่ว่างก็จะกินแบบง่ายๆเนาะอะอย่างที่มันแบบเฮ็ดไวๆตำได้ง่ายๆตำเอยอะไรอย่างเอยแบบเนี้ยแต่มื้อนี้ว่างก็จะพากันเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเมนูโปรดของสาวสกลเลยนะข้าวปุ้นนี่ อุ้ย กินเท่าใดก็บ่เบื่อนี่ซื้อข้าวปุ้นมา แล้วก็เฮ็ดน้ำยาเองจ้ะพี่น้องใส่เลือดใส่ตีนไก่เนาะต้มตีนไก่ไปเปื่อยๆอืมอุ้ยมาเด้อจ้ะกินข้าวกับสาวสกลเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อจ้ะก่อนชมสาวสกลกะกด ซับสไครบ์ ให้สาวสกลเด้อเป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆผู้นี้แน่จ้ะจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะอืมอร่อยใส่ผักหลายๆแนวมันเนาะพี่น้องเนาะข้าวปุ้นเนี่ยต้องกินกับผักผักอีตู่จ้ะโอ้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 ยคนอะไรเนาะเต็มถาด <laughs> ให้มันคว่ำมาเด้อมาเด้อชิมก่อนอืมใช้มือก็ได้เนาะอืมสุดยอดสุดยอดของความอร่อยและนัวตีนไก่ต้มไปเปื่อยเลยอ้าวคุณมีแมงวันเนาะ ผักหอมเปรย์ก็มีจ้ะ เรือมาเด้อพี่น้องเด้อ ข้างเฮือนสาวสกลเป็นเรือเป็นคลองจ้ะ เลือดนิ่มมาก เปื่อยๆเลยจ้ะ <laughs> อวบๆพร้อม โอ้ย แซ่บอีหลี กินข้าวปุ้นต้องกินผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ สาวสกลพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นเด้อจ้ามื้อนี้ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเนาะสาวสกลเฮ็ดเองใส่ตีนไก่ใส่เลือดเดี๋ยวสาวสกลจะขอเล็มต่อเหลืออีกนิดนึงแล้วก็มีตีนไก่อยู่อีกสองตีนดีบ่ดีสาวสกลจะเติมด้วยซ้ำจ้ะผักก็ยังเหลือหลายแซ่บเมนูข้าวปุ้นเป็นเมนูที่สาวสกลมักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้คลิปมันยาวแล้วขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อจะรำคาญจังไหนก็อย่าลืมติดตามสาวสกลในคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะพี่น้องขอให้พี่น้องสุผู้สุคนไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย